ภาพหลุดอีกแผลจุดใหม่แตงโม รอยรูลึก ห้า จุดบริเวณหน้าอก คล้ายรอยถูกของแหลม จากกรณีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโม เนื่องจากอุบัติเหตุตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงใต้สะพานพระรามเจ็ด ท่าเรือพิบูลสงคราม หลายคนได้ออกมาตั้งข้อสงสัยมากมาย โดยมองว่าเรื่องราวดังกล่าวค่อนข้างจะไม่ชอบมาพากล โดยก่อนหน้านี้ชาวเน็ตก็มีการออกมาชี้จุดที่น่าสงสัยในคดีของแตงโม โดยนำคำกล่าวอ้างของไทยเอกพันธ์ที่เคยให้สัมภาษณ์ตอนที่เจอร่างของสาวแตงโม ซึ่งเป็นจุดที่ชาวเน็ตมองว่าแปลกมาก จึงไม่อยากให้ประเด็นนี้เงียบ โดยไทยได้เผยว่า แต่ที่น่าสังเกตคือบริเวณน่องด้านซ้าย ที่นอกเหนือจากรอยบาดแผลฉกรรจ์ที่ต้นขาแล้ว ยังพบมีรอยคล้ายโดนเจาะ หรือรอยรูอะไรสักอย่าง ความกว้างเท่ากับหัวแม่มือ ส่วนลึกไม่ทราบ เพราะมีส่วนของไขมันไหลออกมาจากรูดังกล่าว พอตรวจสอบบริเวณน่องด้านขวา ยังพบรอยคล้ายกับเหมือนคัตเตอร์กรีดยาวประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร เป็นเหมือนรอยกรีดแบบผิวหนังตื้นๆไม่ลึก ในส่วนของเล็บหรือมือนั้นพบว่ามือหยิกทั้ง ห้า นิ้ว คล้ายคนกำลังกำอะไรสักอย่าง พอแบมือออกมา พบว่าซอกเล็บและฝ่ามือเต็มไปด้วยทราย คาดว่าคงจะเป็นช่วงจังหวะก่อนจะสิ้นลมหายใจ น้องเองคงจะเกาะหรือขย้ำกับพื้นใต้น้ำ อย่างไรก็ตามหลายคนได้ฟังเพียงบทสัมภาษณ์ของไทย แต่ยังไม่เคยมีใครได้เห็นแผลดังกล่าว ส่วนใหญ่จะเห็นเพียงแต่แผลขนาดยาว ที่ตำรวจออกมาบอกแล้วว่าเป็นแผลที่เกิดจากใบพัดเรือ แต่ไม่กี่วันก่อนก็มีภาพหลุดบาดแผลดังกล่าวออกมาในโลกออนไลน์ ทำเอาหลายคนตกใจ เพราะไม่เคยเห็นบาดแผลนี้มาก่อน และยังไม่เคยมีใครให้คำตอบว่าบาดแผลนี้เกิดจากอะไร ทำไมถึงมีลักษณะเป็นรูคล้ายโดนเจาะได้ สำหรับบาดแผลดังกล่าวอยู่ที่บริเวณน่อง ใกล้ข้อพับที่ขาด้านขวาตามคำสัมภาษณ์ของไทย งานนี้คงต้องรอผู้เกี่ยวข้องออกมาอธิบายถึงบาดแผลดังกล่าวอีกครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณค่ะ